สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกิ๋นลำบ้านเฮา วรรณเบียร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ท่านผู้ชมคะอาจจะมีเสียงฝน รบกวนนิดหนึ่งนะคะ พอดีตอนนี้ ตอนที่เบียร์กำลังถ่ายนี่คือฝนกำลังตกอยู่นะคะ วันนี้เบียร์จะมาทำเมนูแบบง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ เมนูแบบเร่งด่วนนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เบียร์จะมาผัดหมี่หยกนะคะ เบียร์ก็จะมาผัดใส่ไข่นะคะ มีหมู แล้วก็มีกระเทียม มีหอมแดง มีพริกแดงนะคะ แล้วเบียร์ก็จะมาผัดใส่ผักกาดกวางตุ้งค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก่อนที่เบียร์จะไปผัดหมี่หยกก็ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเบียร์ก็จะนำหมี่หยกนะคะ นี่ น่าทานมากเลยค่ะ เขาบอกว่าใช้แทน หมี่สดได้เลยนะคะ นี่ เบียร์ก็จะนำไปลวกก่อนนะคะ ท่านผู้ชมตกพอดีเลยนะคะ ใส่ไข่เข้าไปค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ปรุงรสค่ะ รสดีค่ะ ใส่ผักกาดกวางตุ้งเข้าไปเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่หมี่หยกเข้าไปเลยนะคะ สีสัน สวยงามมาก ชิมดูค่ะ อืม อร่อยมาก คราวนี้ก็ตักใส่จาน ยืด โอ้ น่าทานมากค่ะ นี่นะคะ ผัดหมี่หยกค่ะ ผัดใส่ผักกาดกวางตุ้งนะคะ ค่ะท่านผู้ชม นี่ ผัดหมี่หยกนะคะ ผัดใส่ผักกาดกวางตุ้งนะคะ เบียร์ผัดใส่ไข่กับหมูด้วย เดี๋ยวเบียร์จะมาชิมให้ดูนะคะ เขาบอกว่าเส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นหมี่หยก เอาไปทำแทนหมี่สดยังได้อย่างนี้นะคะ ฝนก็ยังตกไม่หยุดเลยนะคะท่านผู้ชม มา คีบยังไม่ได้นะคะ นี่ หอมมากเลยค่ะ อืม อื้อหือ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม อืม อร่อยหอมนุ่มมากเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้ก็เบียร์ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ผัดหมี่หยกค่ะ วันนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เบียร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกิ๋นลำบ้านเฮา วรรณเบียร์นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เบียร์ขอตัวไปทานก่อนนะคะ หอมมาก